สวัสดีครับเราจะมาสาธิตประกอบรถแบตเตอรี่นะครับ เริ่มใส่ล้อหน้าก่อนนะครับ นี่จะเป็นไลล็อกนะครับ แหวนจะอยู่ด้านนอกนะครับ ตามด้วยไลล็อกนะครับ ตรงนี้จะอยู่ด้านนอกนะครับ ดันเข้าเลยนะครับ จะเป็นริมล็อกนะครับ ดันเข้าให้ตรงรูนะครับ ตรงนี้ล้อหลังนะครับ เป็นแบบนี้ครับล้อหลัง ผมแหวนนะครับ ไตล็อกนะครับ มีล้อหน้านะครับ แหวนด้านนอกนะครับ นี่จะ สำหรับใส่มอเตอร์นะครับ ตรงนี้นะครับ จะเป็นมอเตอร์อยู่ตรงนี้นะครับ ตรงขาวๆนี้นะครับ เป็นมอเตอร์นะครับ ดันเข้าเลยนะครับ ดันฝั่งนี้ด้วยนะครับ แหวนหนึ่งตัวนะครับ ด้านนอกนะครับ ไลล็อก น็อตนะครับขันน็อตออกก่อนนะครับ ทำด้วยน็อตนะ ด้วยไขควงขันนะครับ หน้านะครับ จกมองหลังนะครับ ด้านหลังไว้นะครับ เบาะนะครับ รถสีดำนะครับ รถสีขาวนะครับ เสร็จแล้วครับผม